ป้าตุ๊ Channel จ้า
สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะก็กลับมาพบกับช่องของป้าตุ๊ Channel กันอีกเช่นเคยนะคะ มาพร้อมกับน้องแก้วสารพัดนึกเลยจ้าน่ารักไหมคะเพื่อนๆป้าตุ๊จะปลูกเขาใส่กระถางเล็กๆนะคะแล้วก็มีแก้วรองค่ะเห็นไหมคะเวลาเรารดน้ำน้องแก้วเขานะคะน้ำเขาก็จะไปเก็บไว้ที่ก้นแก้วค่ะโดยไม่ท่วมรากของเขานะคะแล้วของเขาก็จะดูดซึมดูดซับอาหารจากก้นแก้วนี่ค่ะจากน้ำที่ขังอยู่ตรงนี้นะคะปลูกวิธีนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆน่ารักดีค่ะวันนี้นะคะป้าตุ๊ก็มีปุ๋ยน้ำสูตรดีๆมาฝากเพื่อนๆกันจ้าเพื่อเราจะมาบำรุงต้นแก้วสารพัดนึกของเรานะคะเพื่อนๆไปจ้าเพื่อนๆไปดูอุปกรณ์และวิธีทำกับป้าตุ๊เลยจ้ะเพื่อนๆจ๋ามาดูอุปกรณ์และวิธีทำกับป้าตุ๊กันนะคะอุปกรณ์ของป้าตุ๊นะคะก็จะมีไข่ค่ะไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้นะคะในไข่ไก่ของเรานะคะก็จะมีโปรตีนแคลเซียมวิตามินและแร่ธาตุสารอาหารที่จำเป็นกับพืชมากมายเลยจ้าตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลังนะคะยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆในเครื่องดื่มชูกำลังของเราก็จะมีวิตามิน B6 B12 นะคะมีน้ำตาลช่วยเร่งรากชอนไชหาอาหารได้ดีค่ะทำให้ลำต้นแข็งแรงแตกหน่อแตกกอได้ดีเลยนะคะอีกอย่างนี้เลยจ้าผงชูรสค่ะหรือโมโนโซเดียมกลูตาเมตของเรานะคะนี่ก็จะเร่งดอกเร่งผลได้อย่างดีเลยค่ะเร่งการเจริญเติบโตให้กับแก้วสารพัดนึกของเรานะคะไปจ้าไปดูวิธีทำกับป้าตุ๊กันเลยจ้ะวิธีทำนะคะเพื่อนๆป้าตุ๊ก็จะตอกไข่ใส่แก้วเลยจ้านี่เลยค่ะเสร็จแล้วป้าตุ๊ก็จะตีให้ละเอียดเลยนะคะตีไข่ให้ละเอียดเลยค่ะเพื่อนๆใครจะใช้เครื่องปั่นก็ได้นะคะ ป้าตูตีไข่ละเอียดแล้วนะคะป้าตูก็เตรียมน้ำไว้5 ลิตรค่ะน้ำเปล่า5 ลิตรนะคะเสร็จแล้วป้าตูก็ เอาไข่ที่ป้าตูตีแล้วเนี่ยค่ะผสมน้ำลงไปเลยจ้า เสร็จแล้วป้าตูก็จะใส่เครื่องดื่มชูกำลังไป1ฝานะคะ เทลงไปเลยจ้า ตามด้วยโมโนโซเดียมกลูตาเมตของเรานะคะ1ช้อนโต๊ะจ้ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนให้ชูรสละลายนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะสูตรนี้ไม่ต้องหมักนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปลดลาดกันเลยค่ะ สูตรนี้ใช้ได้อาทิตย์ละครั้งนะคะ ไปกันจ้า ป้าตู่ก็ จะตักปุ๋ยน้ำสูตรนี้นะคะใส่เหยือกเลยค่ะ แล้วเราก็นำ มาลดน้องเขาเลยจ้า ลดลงไปตรงโคนเขาเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆ ปุ๋ยน้ำของเราก็จะมาอยู่ตรงก้นกระถางนี่นะคะรากของเขาก็จะดูดซึมสารอาหารได้เองเลยจ้า ใบเขาสวยมากเลยค่ะ เขาแตกกอเยอะเลยนะคะ ปลูกแบบนี้ก็ง่ายๆนะคะเพื่อนๆน่ารักดีค่ะ นี่จ้าเพื่อนๆจ๋าตัวเมียนะคะ ลายกระดูกเขาสวยมากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ ปุ๋ยน้ำสูตรนี้ของป้าตุ๊เลยจ้า ลดลงไปเลยค่ะ ลดโคนเขาเลยนะคะ อย่าลืมนะคะน้องๆแก้วสารพัดนึกเราควรจะรดน้ำประมาณ3วันครั้งค่ะ แตกกอเยอะเลยนะคะเพื่อนๆสวยมากเลยใช่ไหมคะ ต้นนี้ก็ตัวเมียค่ะ นี่ก็แตกเยอะเลยนะคะ ลดลงไปเลยจ้า ป้าตุ๊ใช้เองทำเองนะคะ สูตรนี้เห็นผลจริงๆค่ะ ทำไม่ยากค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ อุปกรณ์ก็เครื่องใช้ในครัวเรือนของเรานะคะเพื่อนๆ สำหรับต้นนี้ตัวผู้ค่ะเพื่อนๆ ใบเงาวับเลยใช่ไหมคะ ตัวผู้ใบเขาจะหยักนะคะ ลดลงไปเลยจ้า ต่างกันไหมคะเพื่อนๆ ตัวเมียกับตัวผู้ค่ะ ตัวเมียนี่เขาจะไม่มีหยักตรงนี้นะคะ ใบก็จะเล็กกว่าค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากลองไปปลูกด้วยวิธีนี้ ก็ลองไปปลูกดูนะคะ ปลูกไม่ยากค่ะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้ของป้าตุ๊นะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ป้าตุ๊ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องของป้าตุ๊ channel หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ